สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ใหม่เช่นเคยนะครับตอนนี้ครับอยู่ในเกมเกม Roblox นะฮะอยู่ในโหมดที่ชื่อว่า เอ บี เอ หรือ Anime Battle นั่นเองใช่ไหมแฟก
ใช่แล้ว
โอ้ตอนนี้อยู่ในเอ่อก็เรียกว่าตรีมนารูโตะใช่ไหมมึงตอบมึงตอบ yes ทำไมเออนารูโตะ
ใช่เราเล่นเกมนารูโตะกัน <chuckles>
วันนี้เราเป็นซาสึเกะไงซาสึเกะ
Yes
วันนี้แฟกเป็นอะไรเนี่ยแฟกเป็นอะไร
ล็อกรี
ร็อกรีเออนี่นี่อะไรนี่อะไรเนี่ยตัวกระจอกที่สุดในอีกเรื่องเรื่องมาเนี่ยตัวประกอบตัวเนี่ย
ใช่แล้ว เออตัวจอกอะตัวประกอบ
เออตัวประกอบตัวเนี่ย
ประกอบ
โอ้โฮ
กลัวกลัวกลัวพระเอกไอ้น้อง
โอ้โฮ
อย่าอย่ารีรอมาเริ่มกันเลยดีกว่านะโอเคไหม
มามามาเหอะมาเหอะ
ไปเลย
ต่อต่อให้เลยต่อให้หนึ่งหนึ่งรุมสามเลยใช่ใช่
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้
โอ้
โอ้ ๆ อยู่ในธีมนารูโตะแต่
ด่านด่านเทพเนี่ยว่ะ
map ไม่เห็นเป็นนารูโตะเลย
มาเลย
<chuckles> แบบดูดราก้อนบอล
เนี่ยแบบนารูโตะไอ้น้อง
เล่นไงวะตัวนี้
อยู่นี่เกน
โชริวเคน
ไอ้นะ
ทำไมกูโดนรุมอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ย
กูเล่นนารูโตะก่อนเลยกู
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เล่นแล้ว
เราเสร็จกัน
เฮ้ย
ดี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 
ไม่ยังเด้อ
สิบสองใช้ไงวะ
ปุ๊บจูเล่เกน
ไปเลยร่างเงาของฉัน
เฮ้ย
ไปเลย
ชาแล้วก็
อืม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 
เฮ้ย
เตะเตะเจาะเจาะ
อ๋อ ท่านี้ท่าระยะไกล
ชาแล้วก็คือชื่อ
เอ้ยกระตุ้งกระตุ้ง
โอ้โฮ
จูเล่เกน
คาถาเพลิง
เฮ้ยจอเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้โอ้โอ้ อ้าว ไอ้เหี้ยตัวประกอบ
อ่ะอ่ะ
ปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวหรอกแฟกไม่ไหวหรอก
ปุ๊บปุ๊บ
โอ้ย
ปุ๊บ
เฮ้ยชนะละ
จูเล่เกน ต่อยต่อย
ไม่จริงไม่จริง
นะอะไรน้อง นะอะไรน้องไอ้ดุมเลย
กระจอกไอ้คิง ไอ้น้อง
เฮ้ย เฮ้ย จะ
กูอะโดนคาคาชิฝึกสอนมามึงเจอขาทุ่มก
เออเรื่องของมึง
ู
เรื่องของมึง <chuckles> เรื่องของมึงเลย
มึงเจอขาทุ่มกูนี่ไงนี่ไงกู
โอ้
ใครฝึก
ตีกลางอากาศ
ย
สอนมาไอ้น้อง
นี่ไงโอ้ย
ชิวลือเกน
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกเนาะ
ปุ๊บ
อุ้ย ไอ้ยี่นี่มันล็อกกู
<laughs>
<chuckles> แล้วเส้นกันใช้ไม่ได้
เฮ้ยมันล็อกกูไอ้เหี้ยมันล็อกกู
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่นะไอ้ดุม
เออ เออ ๆ ๆ ตายห่า
สงสัยต้องใช้ท่านอาจารย์ซะแล้ว
มาเหอะอาจารย์อ่ะไอ้ตรงอาจารย์อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกศิษย์เลย
มึงเจอต้องเจอท่านอาจารย์สักหน่อยแล้วไอ้ดอก
จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่นี่ใช้ใช้ทุกกระบวนท่า
ไอ้
อา
<chuckles>
ไม่ไหวหรอกไม่หรอกไม่ไหวหรอกเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงตูด่านที่สี่
กระจอกกระจอกนะกระจอกนะไอ้เฮ้ย
เทน ปิงเบียวเบียวเบียวมีโดด
โอ้โหโคตรแรงเลย
ไปเลย โอ้โฮ
เฮ้ยมันแรงจังวะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
โอ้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 
โอ้อะไรวะ
โอ้
ลาเส้นกันนะ
โอ้วิท
ลาเส้นกัน
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าป่อกระจอกนะแฟกไม่ไหวหรอก
<chuckles> โอ้ ไม่ถึงสักทีเลยลาเส้นกัน
เทนเทน
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอ๋อทำไมโดนไอ
โอลิพิกเกอร์
อาตายแล้วตายแล้ว
วิทวะ
เฮ้ย ๆ โอ้ ๆ ๆ ๆ
หน่อยแน่หน่อยแน่เดี๋ยวต้องเจอกูเดี๋ยวก่อน
โอ้ โอ้ตายแล้ว <chuckles> ตาย ตายแล้ว ไม่รอแล้ว
เฮ้ย เก๋าเออ ตายแล้วแบบ
เออ วาร์ปไง
โอ้โห โอ้โห <laughs> ตัวไม่โคตรแรง
วับ
ตัวไม่อย่างแรงเลยสงสัยต้องเล่นตัวขี้โกงแล้วอย่างนี้ <laughs> สงสัยต้องเล่นเล่นดอก
พี่โกงอ่ะมาเออเออ
สงสัยต้องเล่นดอกบทซะแล้วเก๋าไอ้สัตว์
เฮ้ยเอออะไรอะไรเฮ้ยมาดิเฮ้ย
มันเก๋ามากเลยวะ
เอ้ยโอ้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 
นี่ไง
จานเกิดไปเปล่าเอ้ยนี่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 
นี่ไงไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก ไอ้เหี้ยดิ
ไอ้
โอ้ยเอา
ตัวอะไร
เอาวอลวอล
ตัวดำ
วอลกลางอากาศเลย
ว้าว
ๆอ๋อ นี่
แหม
เอ
รถมันแร้งรถมันแรงรถมัน
ย
เฮ้
แรงเอ้ยรถมันแรงรถมันแรง
ยลุงลุงกี่รูเป็นพวกกี่รู
รถมันแรงรถมันแรงรถมันแรง
ไอ้น้อง
โอ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เจอไง
ไหน
เอ้
รถมันแรงรถมันแรงรถมันแรง
ย ปวดอายนะปวดนะปวดอาย
เฮ้ยจานจานทำไรเออเอา
อ่า อ้าวแล้วทำไมมันรอดอีกแล้ว
แต่
ทำไมมันรอดอย่างเงี้ย หน่อยแน่หน่อยแน่แล้วมันฆ่าคนเดียวแปดตัวเลยไอ้เหี้ย
เกิดมา
นี่ไอ้ใหม่โดนฆ่าล้าง
เอ้ย
หัวหลุดเลย
อ้าวตายซะแล้ว จาน
ยุงมีอ่ะ
จานนี่ไงจาน จานโอ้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 
นี่ไงนี่ไง
บางทีมันก็นัวเนียเกินจนกูไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร
นี่ไง
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ ฮึบฮึบ จะลือเย็น
เอ้ย
มึงเลิก
เปี้ยง
มึงเลิกใช้ skill ไอ้เหี้ยนี่นี่มันที่รู้ไม่ได้
เออเฮ้ยเฮ้ย
เปียง เปียงเปียง
พี่กันโดนพี่กันรุนรังแกดิ
โอ้
เฮ้ย
จาน
มาแล้ว
จานจานโชคดีจานแต่เหลือแค่นั้นอ่ะจะตายไป
<laughs>
มันลอย
กดตีนไอ้เหี้ย
โอ้ตาย
เฮ้ยยุบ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 เฮ้ยเฮ้ยเล่นลิ้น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  เฮ้ยเล่นลิ้น
โอ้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 กูตายละกูตายละเอา เอ้ยยังไม่ได้เล่นเลย
กระจอกไอ้คิง
แปลงร่าง
ไม่ไหวหรอกแฟกไม่ไหวหรอกนะไม่ไหวหรอกเนาะไม่ไหวหรอกเนาะแฟกไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยเพลงขึ้นเลยลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ไอ้แฟกลิขสิทธิ์
ได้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 
เพลง
ได้โปรดได้โปรดพี่ขอร้องเว้ย
เอ้ยนอกบทเหรอเอ้ยเอ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยคนละเรื่องป่ะน้อง
อยากยิงเป่ายังกระเป๋ายิงฉุบ
ได้เจอบู
ได้เจอ
กระจอกจริงแบบกระจอกจริงนึกว่าจะเก๋าเกมวันนี้
ก่อน
นึกว่านึกว่าจะเก๋าเกมวันนี้ได้เรียกแฟกนะไม่ไหวหรอกนะไม่ไหวหรอกนะไม่ไหวหรอกนะ
ไม่ไหวแล้ว
ลิ้นลิ้นลิ้น
ไม่ไหวหรอกนะไม่ไหวหรอกไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ได้ไว้ได้ไว้
เอ้ย ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกเฮ้ย
กันไปเฮ้ยเฮ้ยตก
เออเอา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 ไม่ไหวไม่ไหวหรอกนะไม่ไหวหรอกนะ
เล่นลิ้นเล่นลิ้น
เอาไปขับไปห้าง
กระจอกยิบหายเลย
เฮ้ยดูถูกเหรออืมรักจริงเฮ้ยมันล็อกหลบได้ยิงด้วยนี่นี่นี่กระบวนท่ากระบวนท่า
ล็อกหลบ
ไม่โดนเลยเว้ย แฝงทำค่าไม่ได้นะแล้วมาตีทำไมเนี่ย
<laughs>
ไม่ตีเขาดูดิตีดูทำไมเนี่ย ตี ละตีละ
Shadow Shadow Clone
ไปไหม
อย่างเงี้ย
Shadow Clone
ไม่ตายเหรอ
โอ้พูดมากวะ
เฮ้ยล็อกหลบ
พูดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายละ
<laughs> หัวโลนเลย
<laughs> กินอาหารแหละ
เจอมึงเจอกูไอ้น้อง
เชฟปะ
เชฟอะ
นี่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยตีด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 ี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยตูม
โอ้ยมันว่ะ
ไม่ไง
โอ้ยชิบหายละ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 
ขอร้องไปขอร้องขอร้องไปขอร้องขอร้อง เฮ้ยไปขอร้องขอร้องได้โปรดได้โปรดไปขอร้อง
ขอร้องขอร้องอย่ามาทางนี้นะอย่าไปโล
อย่าอย่าได้ได้โปรดได้โปรดแบก
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีติดมีติด
นี่ไงนี่ไงไม่ไหวหรอกแบกตายละ
ตีตีเลยตีเลยนะตีเลยเดี๋ยวจะพี่ตีเลยนะ
ตายละ ตายละ
มายกเลิก skill หนึ่งยังไง
กูเกลียดที่หายเลยตัวเนี้ย
<laughs>
มึงเลิกเล่นที่ตัวเนี้ยไอ้เหี้ยตัวกากนั่นน่ะก็ตายละอีกไม่นานไม่ช้านี่
มันยกเลิก skill หนึ่งยังไงเนี่ย
กดออกเกมไงวิทนี่ได้เป็น เอฟ สี่ อ่ะ
เดินไหล
กดทีนนี่ไง นี่ไงนี่เราแฝกตายละ ไอ้ตัวตัวขี้โกงเหรอ
อมตะ
เฮ้ย Hell Memory ช็อก
ปึ๊บ หลบแบบดิจิตอล
หลบแบบดิจิตอล
ตัวขี้หลอยตัวตัวขี้หลอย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 
เฮ้ยหลบแบบดิจิตอล เฮ้ยไปฆ่ามันนิดนึงเฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
ดูมันดิดูน้ำตัวดิ
ฮึบ ไปนู่นไหม
นี่ไง
นี่แกไปโดนนี่นะเอ้ย ตีตี
หมดหมดหมด skill แล้ววิทย์มันไม่ไหวละนี่แหละจังหวะนี้แหละ
มือล้มล้ม โอ้ยหนาวหนาวไป
ป้องกัน เฮ้ย
เอ้ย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 เล่นลิ้นเล่นลิ้น
ไม่ไหวหรอกวันละเออนี่มึงเจอกุ๊กกูเวน มึงเจอกุ๊กกูเนี่ย
กุ๊กแลกุ๊กเดียวมังกรเหรอ
สันจีขาดำ นี่เฮ้ย
เอ้ย
นี่
กูยกเลิก
จังหวะนี้แหละ
ไม่
skill หนึ่งไม่ได้
นี่แหละนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยแล้วก็ต่อด้วยคอมโบ
เล่นท่าเยอะ
ลาก่อนเลยน้อง
เล่นท่าเยอะ เล่นท่าเยอะไอ้เหี้ย
อมตะ
กุ๊กเดียวมังกร
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยโถโถไม่ขี้โกงจริงเลยไอ้แปลกมึงเลิกเล่นได้เดี๋ยวนี้เลย
ไม่โดน ได้เลยได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็เล่นได้นะ
เออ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 
อมตะ
นี่แน่ เออโอ้โหแล้วมันสับแรง เข้ามาเด็กเข้ามาเด็กเข้ามาเด็กเอออ่าชิบหายละ
You are my friends อ่า
ชิบหายละชิบหายละ โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยมันคงมันคงจะถึงเวลาละฉันจะปกป้องคนที่ฉันรักเองตื้อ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 
นี่
ลิขสิทธิ์เต็มไปหมดเลย เฮ้ยหายตัว
อมตะ
อะไรวะนั่น โอ้โอ้ตะเกียบเลยเหรอโอ้โอ้แล้วจะขนาดนี้กูยังไม่ทันได้เล่นเลยกูเดินมาปุ๊บกูแตกเลย
โอ้โห
คืออะไรตอบกูคืออะไร
กู เอ้ยต้องใส่ต้องใส่ต้องเจอตัวนี้แล้วแบบกูจะผ่าตาหัวใจมึงเอง
แมวโอ้โดดได้ไง
อ๋อ ลุมลุมเนี่ยใกล้ตายใกล้ตายแล้ว
เฮ้ย
มาแต่งอาทิตย์
มาแสงอาทิตย์ โอ้ โอ้อะไรอยู่ไหนกันวะเนี่ยมองไม่
โอ้โอ้โอ้ไอไอ
โอ้
เห็นอะไรเลยโอ้อะไรวะโอ้
เฮ้ยแชมเบล
กดอะไรกูเนี่ย สไลด์
เล่นลิ้นเล่นลิ้น
ตัวโคตรกากเลย
โอ้โหตาย
กูมาแล้วมึงเจอปานวาลีกูแน่ไอเวน
แมว
นี่ไงโอ้โหไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกเนอะ
ไม่ไม่มี skill เลยเหรอครับ
ไม่มีเลย
ไอ้น้อง เอา นี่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 ขนาดแบบโดนโดนแสงอาทิตย์อะยังไม่ไหวเลยแบบไม่ไหวหรอกนะไม่ไหวหรอกนะ
เอ้า
เดินเดินเดินขึ้นตายแล้ว
ไม่ตายหรอกเฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย เฮ้ยมึงดูตัวนั้นมันกดอติสิวะแล้วก็หนีอะแบบแล้วก็หนีมันไง
ไปไง
เฮ้ยกลับมาดิ
เหี้ย
กลับมาดินะ
เจอกูเดี๋ยวก็ตายแล้ว แสงอาทิตย์ปัญญาอ่อนเลย
หลบไง
เฮ้ยอะ
เฮ้ยเฮ้ย มาทำไมนะ อ๋อตายเลย
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลำลำลำเจอ
ลำเหรอ
เอาหัวหลุดตายได้นะพี่ตายได้นะตายได้นะเฮ้ยมึงดูนู่นสิวะ
อ๋อ เฮ้ยอะไร มินาโตะอย่าทำอย่างนี้
ประกายแสงสีเหลืองแห่งโคโนฮะงั้นหรือไม่ไหวหรอกนะเฟกได้
โอ้ โอ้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 เป็นอะไรกับกูเนี่ยโอ้โอ้
มันแก่เกินไปแล้ว
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
แต่ตอนนี้แม่งโคตรยากเลยว่ะ
เขาเรียกว่ากำจัดจุดอ่อนก่อนวิทย์
แต่ดูนี้เล่นยากเลย
เกิดมาน้ำเกิดเกิดมาพี่คาจะดี
สงสัยต้องใช้ตัวนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยคุณเกิดใจเย็น
พ่อผมขอโทษเอ้าทำไมกูเป็นไอ้ลูฟี่ว่ากูกดนารูโตะมานะ
สแมัชนี่สแมัชนี่
เป็นไปไม่ได้นะวิทย์
นี่นี่นี่ นี่ไข่โอเคนนะเอาอะไรวะเออโอ้ย
ปัญญาอ่อน เฮ้ยบาสุก้าอยากยืดโอ้ยโอ้ย
ต้องการอะไรก่อนวะไอ้นู่นก็ไอ้นั่นก็
อ่ะอ่ะเอากูตัวกูเดินเองอ่ะตัว
อ๋อ
อ๋อ
ตัวกูเดินเอง เอากูกด skill ไม่ได้อ่ะ
เอาเรียบร้อยต่อไป
เจ็ดเจ็ด เล่นลิ้นเล่นลิ้น
เอากูกด skill เองไม่ได้อ่ะเอาได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยทันทัน ไม่ต้องบ้าเตอ เออ
กระจอกจริงๆเฮ้ย
กูโดนช้างดาวตบไปเนี่ย
ล็อกหลบ เร็ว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 มากไปวะเร็วมากไปวะ
เฮ้ยเฮ้ยวาร์ปไง
ไม่ไหวแล้วไฟ
เอ
ไอ้เฮียนี่ขี้โกงไอ้สัส กำจัด
กดอะไรกูว่า
กำจัดจุดอ่อน
เอ้ยมันอะไร
กำจัดจุดอ่อน กำจัดจุดอ่อนก่อนเลย
ขี้โกง
กำจัดจุดอ่อนก่อนเลยน้อง
เฮ้ยเห็นคนใช้เกียร์สองบอกว่าเพื่อน สแมัชสแมัชอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
<laughs>
ไอ้น้องที่ไม่ตาย
มันรอดอ่ะ
เฮ้ยล็อกหลบ เฮ้ยแพ้กูละ มึงมึงคิดว่ามึงไวขนาดไหนวะกูไวกว่ามึงอีก นี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะต่อยด้วยจะต่อยนะอ่ะ
วิดวิดวิด
ขอร้องขอร้องไม่ได้โปรดได้โปรดได้โปรด
วิด ออก ออกออกออกมานอกทำอะไรไม่ได้ดิออกมาข้างนอกแล้วอ่ะ
อ่าจบแล้วจบแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างนอกโอ้โห
เออ เออจบแล้ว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 
โอ้มันไปอยู่ข้างนอกได้ไงวะโอ้โห
โอ้โหตัวไม่คนขี้โกงไอ้เหี้ย
แบบเรื่องหน่วย อะไรวะอะไรวะอ๋ออ๋ออ๋อไอ้อะไรวะ
ไอ้น้อง
อ๋อตายอีกแล้วอะไรวะ อะไรวะตายอีกแล้วอะไรวะ อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ตี
เฮ้ยเทคนิคพิเศษ
ตีตีตี
นะกูมึงฆ่ากูไม่ได้หรอกมึงฆ่ากูไม่ได้หรอกเห็นนะจบละ
อะไรวะ เฮ้ยยี่สิบเอฟซี เออ
เฮ้ยเทคนิคพิเศษ
พิเศษ
เรียนลิ้น
อ๋ออ๋อตอนตอนนี้ก็อาจจะเป็นเวลาสมควรแล้วแหละนะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่อยากติดตามต่อก็กดช่วยกด Like กด subscribe ให้ผมพวกผมด้วยนั่นเองเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนั่นเองใช่ไหมพวกเรา
ไปแล้วครับ
ใช่แล้ว
ใจแล้วเนาะเอาเป็นว่าถ้ายอดวิวดีก็จะอัดต่อใช่ไหมแล้วจะมีหลายๆ map เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ได้